วันพฤหัสที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด กองสวัสดิการแรงงาน กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครสวรรค์ เข้าร่วมติดตามประเมินผลเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานของสหกรณ์ออมทรัพย์สำนักงานประปาเขตนครสวรรค์จำกัด จากการเข้าร่วมการติดตามประเมินผลสหกรณ์ออมทรัพย์สำนักงานประปาเขตนครสวรรค์จำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ ได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประจำปีงบประมาณ พศสองห้าหกเจ็ด จำนวน สอง โครงการดังนี้ โครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน สาม ล้านบาท โครงการเงินกู้สร้างสุขปลดทุกข์หนี้นอกระบบจำนวน สอง ล้านบาท เพราะว่าสหกรณ์ได้นำเงินกองทุนไปใช้ตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการให้บริการแก่สมาชิก เพื่อให้สมาชิกมีเงินทุนนำไปพัฒนารายได้ประกอบอาชีพเสริม ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย และเพื่อปลดภาระหนี้สินที่มีดอกเบี้ยสูง เพราะว่าสมาชิกได้รับประโยชน์จากเงินกู้ครั้งนี้ รวม ห้าสิบเก้า ราย
ได้ไปกู้เงินนอกระบบมา ซึ่งเสียดอกร้อยละสิบต่อเดือนก็คือค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็ได้มีสมาชิกในสหกรณ์นะคะได้เชิญชวนให้เข้าร่วมกับสหกรณ์เบื้องต้นก็คืออย่างแรกเลยก็อยากได้เงินได้เงินกู้เอาไปโปะตัวหนี้นอกระบบที่เป็นอยู่ เพราะว่าดอกที่จะเสียให้กับสหกรณ์เนี่ยคือมันถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งกับที่เราไปกู้เงินนอกระบบมาอยู่ประมาณครึ่งต่อครึ่งอะค่ะ
เนื่องจากที่บ้านมีธุรกิจนะฮะได้ ต้องการเงินลงทุนเพื่อนำเงิน ไปลงทุนในส่วนงานต่างๆนะครับ และ ในกรณีนี้นะฮะก็คือเราได้กู้เงินบางส่วนจากหนี้ ที่เป็นของครอบครัว นะฮะเราก็ได้นำเงินส่วนนี้ <coughs> มาชดใช้หนี้ในครอบครัวด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการลำบากกับครอบครัว ประโยชน์ ของการกู้สหกรณ์นั้นมีหลายอย่าง การกู้สหกรณ์นั้นเนี่ย หนึ่งเราสามารถได้ปันผล นะฮะนอกเหนือจากธนาคารเข้ามาธนาคารกู้แล้วหมดไปเราจ่ายเงินเต็มๆแต่สหกรณ์ เรากู้มาแล้วเราได้มีเงินปันผลบางส่วนกลับคืนมาให้แก่ตัวเรา
ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ไม่พอก็เลยต้องไปกู้เงินนอกระบบมาใช้ แต่พอมีเพื่อนชวนให้เข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์การประปาส่วนภูมิภาคเขตสิบเนี่ยนะครับ ก็เลยเข้ามาก็ทำให้ มีเงินออมสำหรับหุ้นทุนเรือนหุ้นและได้ปันผลทุกปีที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีเงินกู้จากสหกรณ์ซึ่งดอกเบี้ย ต่ำมากๆก็เอาไปใช้หนี้เงินเงินกู้นอกระบบ ก็อยากจะเชิญชวน เพื่อนๆพนักงานการประปาส่วนภูมิภาคและ บริษัท ทั่วๆไปนะครับ ขอเชิญเข้ามาเป็นสมาชิกด้วยกันครับเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผม
กู้เงินนะคะ กู้เงิน กู้เงินในส่วนของเงินกู้ที่ได้รับมาจากกองทุนเนี่ย ส่วนตัวกู้ไปที่หนึ่งแสนบาท ก็ เอาไปใช้ในการชำระหนี้นอกระบบค่ะ ก็ส่งผลให้ มีสภาพคล่องในครอบครัวที่ดีขึ้นนะคะ มีเงินคงเหลือ ใช้จ่ายในในส่วนอื่นมากขึ้น จากจากที่การได้เป็นประโยชน์ที่ที่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ก็ เราก็จะมี <coughs> มีทุนมีหุ้น มีเงินฝากเก็บไว้ เวลาเกษียณก็จะได้มีเงินตัวนี้ติดติดตัวไว้ด้วย แล้วก็ในแต่ละปีก็จะได้ ได้รับเป็น ได้รับคืนในรูปของเงินปันผล ได้รับคืนในรูปของเงินเฉลี่ยคืน ถ้าเราไป กู้จากแหล่งเงินทุนภายนอกค่ะ เราก็จะไม่ได้ส่วนนี้
กู้ยืมเงินจากโครงการต่างๆที่สหกรณ์จัดตั้งขึ้นเพื่อไปประกอบอาชีพ นอกจาก ประกอบอาชีพเสริมนอกจากที่มีรายได้หลักเป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์อยู่แล้วก็จะไปเปิดเป็นร้านอาหาร เพื่อมีรายได้เพิ่มเติม นะคะคือใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์ก็อยากให้มาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์กันเยอะๆนะคะเพราะว่าเรามีประโยชน์มีผลตอบแทนแล้วก็มีวินัยในการออมเงิน ฝึกในเรื่องของการออมการฝากการใช้เงินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ